ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ หงส์จ่ายเหี่ยว แปดจุดห้า ล้านเงื่อนไขซื้อนูนเยส เดอะมิเรอร์เผยว่าลิเวอร์พูลต้องจ่ายเงินเบนฟิก้าอีก แปดจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในเงื่อนไขตอนซื้อตัวดาร์วิน นูนเญซเมื่อซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง การย้ายทีมของสตาร์ทีมชาติอุรุกวัยมีมูลค่าอยู่ที่ แปดสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งทางหงส์แดงจ่ายก้อนแรกที่ หกสิบสี่ ล้านปอนด์ส่วนที่เหลือ ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์เป็นไปตามเงื่อนไข ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลจ่ายเงิน สี่จุดสาม ล้านปอนด์ให้กับทีมดังจากโปรตุเกสไปแล้วหลังนูนเยสลงเล่นให้กับทีมถึง สิบ นัดตามที่ระบุในสัญญา ล่าสุดทางสื่อดังแดนผู้ดีเผยว่าลิเวอร์พูลเตรียมจ่ายอีกก้อนที่ แปดจุดห้า ล้านปอนด์หลังจากที่กองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีลงเล่นเกมที่ หกสิบ ให้กับสโมสรในนัดที่บุกไปเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา นูนเยสโชว์ฟอร์มดีได้รับคำชื่นชมในฤดูกาลนี้โดยทำไป เจ็ด ประตูกับ หก แอสซิสต์จาก สิบแปด เกมทุกรายการโดยตลอด หกสิบ เกมที่ลงสนามทำได้ ยี่สิบสอง ประตูกับ สิบ แอสซิสต์ แอล เอฟ ซี Data รายงานว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่พยายามยิงประตูมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้โดยพวกเขาพยายามไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบห้า ครั้ง อันดับสอง แมนซิตี้ สองร้อยสิบสี่ ครั้งและใน สองร้อยยี่สิบห้า ครั้งก็มีทั้งชนคานและชนเสาไปถึง แปด ครั้งอีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่าจากตัวเลขนี้มันมากกว่าทีมในในอังกฤษเวลานี้อีกด้วย และตอนนี้ลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่ทำประตูในทุกๆเกมที่พวกเขาเล่นในฤดูกาลนี้ที่จริงแล้วครั้งล่าสุดที่หงส์แดงล้มเหลวในการทำประตูในการแข่งขันคือเสมอกับเชลซี ศูนย์ต่อศูนย์ ในเดือนเมษายนที่ผ่านมา ยี่สิบเก้า เกม เจ็ดสิบสอง ประตูเท่ากับ สองจุดสี่แปด ประตูต่อเกม หลายๆคนรวมไปถึงเหล่าบรรดากูรูทั้งหลายมองไปที่เกมรับของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่ต้องดวลกับเชลมี่โดกูและอย่างที่เห็นต้องยอมรับว่าเทรนต์เองก็เอาไม่ค่อยจะอยู่ถ้าไม่มีเพื่อนร่วมทีมมาช่วยซ้อนเอาไว้ก็น่าจะแย่หน่อย แต่ผมกลับมองแบบนี้นะไม่มีใครจะหยุดโดกูตอนนี้เขาเก่งจริงและมีความคล่องตัวสูงมีความเร็วจัดและเป็นแนวรุกที่ทีมในพรีเมียร์ลีกยังไม่เคยเจอเพราะเขาเพิ่งย้ายมาในฤดูกาลนี้ฤดูกาลแรกเพราะฉะนั้นอะไรๆมันจึงใหม่สดเสมอและเทรนต์ไม่ได้เก่งเรื่องเกมรับอยู่แล้วด้วยมันจึงไม่แปลกที่เขาจะเอาไม่ค่อยอยู่ และสิ่งที่ผมมองแตกต่างออกไปก็คือผมชื่นชมเทรนต์นะและชื่นชมนักเตะลิเวอร์พูลทุกๆคนที่มีส่วนร่วมในการหยุดโดกูได้ในเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นเจลมาติป อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ โดมินิค โซบอสไลแม้แต่โมซาลาห์ที่ลงมาช่วยซ้อนเทรนต์เอาไว้ด้วยและที่สำคัญผมชื่นชมเจอร์เก้น คล็อปป์และทีมงานนะเพราะเขาวางแผนมาหยุดโดกูได้อย่างดีเลยทีเดียว อย่างที่บอกไปเกมนี้ชื่นชมเทรนต์และเพื่อนร่วมทีมที่ลงมาช่วยเหลือเขากับการวางแผนมาของเจอร์เก้น คล็อปป์แน่นอนเขารู้ก่อนเกมแล้วว่าเทรนต์จะโดนเจาะแน่ๆแต่ก็วางแผนแก้ไขได้ดีเลยหมากที่วางเอาไว้เกมนี้มันใช้ได้ผลเลยทีเดียวชื่นชมจริงๆครับ ย้อนกลับไปในเกมเมื่อวานนี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้มีการสวมใส่รองเท้าสตั๊ดคู่ใหม่ของ Adidas Predator ซึ่งคาดว่าเป็นรุ่นต่อไปที่ยังไม่ได้มีการเปิดตัวหรือวางจำหน่ายในเวลานี้ ซึ่งแน่นอนถ้าใครจำกันได้เทรนต์เป็นหนึ่งในนักกีฬาฟุตบอลคนสำคัญของ Under Armour มาหลายปีแล้ว ดังนั้นนี่จึงเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตส่วนตัวของเขาสำหรับการเปลี่ยนสปอนเซอร์รองเท้าสตั๊ดของเขา เทรนต์ในวัย ยี่สิบห้า ปีดูเหมือนว่าเขากำลังเข้าสู่จุดสูงสุดของอาชีพแล้วในตอนนี้ ขอให้ฟอร์มแบบนี้ตลอดและยกระดับมากขึ้นไปอีก เชื่อว่าเขาจะเป็นนักเตะที่สำคัญที่สุดคนหนึ่งของสโมสรลิเวอร์พูลเลยจากนี้ นี่คือคุณสมบัติแชมเปี้ยน สิ่งที่อยากบอกหลังดูเกมแมนซิตี้พบลิเวอร์พูล ขอขอบคุณบทความจากบอบู ศึกอภิมหายุทธระหว่างแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลที่อีสต์แลนด์จบลงด้วยการเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่ง และต่อไปคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกแบบพอสังเขป หนึ่ง เออร์ลิงฮาแลนด์กระซวกตะข่ายพวกพี่ๆเป็นประตูแรกได้แล้วนะ ทว่าหลังจากนั้นเกมรุกของแมนซิตี้กลับดูฝืดๆเคืองๆแบบไม่น่าเชื่อ แม้จะครองบอลหาจังหวะบุกได้มากกว่าก็ตาม ตัวรุกริมเส้นทั้งสองข้างแทบฝ่าด่านเกมรับของหงแดงไม่ได้ แถมไม่มีตัวสำรองที่สามารถลงมาเปลี่ยนเกมได้อีกต่างหาก สอง ลิเวอร์พูลเสียประตูแบบไม่น่าเสียอีกแล้ว จุดเริ่มต้นจากการออกบอลยาวไม่ดีของอลิสซอนเบเกอร์ที่ปลิ้นหลังเท้าเสี่ยงนั้น นี่คือความผิดพลาดแบบเบสิกที่นายทวารระดับนี้ไม่ควรให้มันบังเกิดขึ้นเด็ดขาด สาม ตอนเห็นรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลผมคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าผู้เล่นที่จะต้องถูกเปลี่ยนตัวออกแน่ๆ และน่าจะถูกเปลี่ยนตัวออกเป็นคนแรก คือเคอร์ติสโจนส์แล้วก็จริงๆ สี่ เอาตรงๆ มันเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเล่นได้ไม่ค่อยจะโสภาสักเท่าไหร่ รูปเกมโดยรวมถือว่าเป็นรอง และเหมือนจะต่ำกว่ามาตรฐานเสียด้วยซ้ำ เกมรุกที่ดุดันก็ไม่ทำงาน เพียงแต่มีทีเด็ดในการทะลวงตาข่าย ทั้งๆที่แทบจะไม่ได้สร้างความกดดันให้เจ้าถิ่นมากนัก โอกาสทำประตูก็น้อย ทันใดโมซาลาห์จ่ายบอลให้เทรนต์เอเอตะบันตีเสมอ รอดพ้นจากความปราชัยเฉยเลย อืม นี่คือคุณสมบัติของแชมเปี้ยน ขอบอก ห้า โคตรทีมอย่างแมนซิตี้เกรงกลัวลิเวอร์พูลนะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ดูจะหวั่นๆเจอเก้นคล็อปอยู่ในที หลังขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์เจ้าบ้านกลับหันมาเล่นแบบกล้าๆกลัวๆ เหมือนต้องการรักษาสกอร์มากกว่าบทขยี้แบบเอาให้เด็ดหงเด็ดห่านไปเลย ไม่กล้าบุกมากเพราะความเกรงใจในทีเด็ดของผู้มาเยือนนี่แหละ สุดท้ายก็พลาดท่าเสียประตูอยู่ดีนั่นแหละ คิดแล้วก็น่าน้อยใจยิ่งนัก แม้ตอนเจอทีมกูนี่ พวกมึงขย่มแล้วขย่มอีก อย่าง enjoy หัวแม่ตีนจังเลยนะครับ เฮ้อ bonus track ถามว่าใครก็แพ้แมนซิตี้กัน ก็ทีมกูนี่แหละครับ ฮ่าฮ่าฮ่า บทสัมภาษณ์ฉบับเต็มเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนยินดีกับวิธีทางที่ลิเวอร์พูลกลับมาคว้าแชมป์จากในการออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยยืนยันว่าผลการแข่งขันจะช่วยให้ลิเวอร์พูลมีความเชื่อมั่น และนี่คือบทสัมภาษณ์หลังเกมกับสกายสปอร์ตของนักเตะหมายเลข หกสิบหก พูดถึงว่าผลการแข่งขันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นอีกก้าวย่างสำหรับลิเวอร์พูลผมคิดว่ามันเป็นผลการแข่งขันที่แน่นอนว่าดีกว่าสิ่งที่เราได้รับจากที่นี่เมื่อปีที่แล้วตามปกติแล้วเราไม่ค่อยได้ผลการแข่งขันที่นี่ดีนักด้วยความสัตย์จริงแต่มันเป็นเกมที่ได้แต้มเราได้หนึ่งแต้มมันไม่ใช่ฟอร์มการเล่นอันสุดมหัศจรรย์ของเราทั้งหมดแต่อย่างที่ผมพูดเราได้เต็มและมันเป็นมุมมองในเชิงบวกเรามีโอกาสที่จะชนะเกม พูดถึงฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมผมไม่คิดว่าเราเล่นดีในบางส่วนโดยเฉพาะในครึ่งแรกรูปแบบการยืนของพวกเขาและวิธีทางที่พวกเขาตั้งเกมท้าทายเราอย่างแท้จริงและพวกเขาก็เข้าไปอยู่ตรงนั้นกันเยอะเลยมันยากที่จะเล่นเราจัดกลุ่มกันใหม่ตอนพักครึ่งแค่ไม่รู้ตัวตอนที่คุณเล่นกับแมนซิตี้คุณต้องให้ความเคารพอย่างมากต่อทีมและวิธีทางที่พวกเขาเล่นดังนั้นโดยอัตโนมัติคุณคิดว่าคุณไม่สามารถเกาะติดกับบรรดานักเตะได้จริงๆและคุณยืนหยัดสู้กับพวกเขาอีกหน่อยและนั่นดูเหมือนจะเป็นปัญหาในครึ่งแรกผมคิดว่าในครึ่งหลังเราให้ความเคารพกับทีมอย่างแน่นอนเราต้องมาที่นี่และพยายามเก็บผลการแข่งขันและนั่นคือสิ่งที่เขาทำกัน พูดถึงว่ามิดฟิลด์ถูกบีบโดยทั้งสองทีม ใช่แน่นอนผมคิดว่ามีทางมากมายให้พวกเขาโจมตีพวกเราได้น่าจะเป็นทางด้านข้างแทนที่จะผ่านเราตรงๆและเราก็เช่นเดียวกันมันไม่ใช่เกมที่จะเจาะทะลุผ่านตรงกลางมันออกทางด้านข้างมากกว่าและมาจากแนวหลังแต่อย่างที่ผมพูดไปพวกเขามีจำนวนนักเตะอยู่เยอะมากในพื้นที่นั้นพวกเขาตักบอลได้ดีมีนักเตะที่สามารถครองบอลได้ดีจริงๆมันยากที่จะเข้าใกล้พวกเขาแต่ในครึ่งหลังผมคิดว่าเราดีขึ้นอย่างมากและเรามีโอกาสของเราและเราก็ใช้โอกาสนั้น บทบาทของเขาในเกมทั้งกองกลางและแนวรับมันสำคัญอย่างไร ผมคิดว่าอาจจะมีแผนการเล่นของเกมในการหยุดผมจากการได้บอลในแดนกลางอย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่มันให้ความรู้สึกแบบนั้นนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครึ่งแรก ผมคิดว่ามีการประกบตัวนิดหน่อยผมคิดว่าเบร์นาโดซินวาอยู่ใกล้กับผมมากๆในหลายๆครั้งตอนที่ผมทำการเข้ามาข้างใน ผมหมายความถึงผมอาจจะผิดถนัดเลยก็ได้และผมอาจจะเพียงแค่พูดอะไรไม่มีเหตุผลแต่ผมค่อนข้างแน่ใจว่านั่นเป็นแผนการเล่นของเกมมันให้ความรู้สึกแบบนั้นดังนั้นมันเกี่ยวกับการพยายามที่จะมีบอลในแบบที่แตกต่างและผมคิดว่าผมปรับตัวกับมันผมพยายามที่จะออกไปด้านข้างนิดหน่อยและพยายามที่จะมีบอลให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ทำให้ผู้เล่นหลายๆคนว่างและทำให้แม็กก้าได้บอลทำให้ดอมได้บอล ทำให้เคอร์ติสได้บอลและไรอันตอนที่เขาลงมาผู้เล่นทั้งหลายซึ่งสามารถที่จะได้บอลแล้วขับเคลื่อนไปข้างหน้าผมคิดว่าเราทำแบบนั้นได้ดีโดยเฉพาะในครึ่งหลัง พูดถึงประตูของเขาและสิ่งที่เขาเห็น โอกาสนั่นคือมันจริงๆ ผมได้บอลจากโมและผมคิดว่าผมจะยิงเข้ากรอบด้วยการยิงทะแยง ผมเดาได้ว่ามีกลุ่มคนมากมาย มันเป็นการสัมผัสแล้วยิงทะแยงมัน และแน่นอนว่ามันเป็นการจบสกอร์ที่ดีในการยิงเข้าไปเสียบมุมที่เสาไกล มันคือประตูที่เราต้องการในฐานะทีม บางสิ่งกำลังมีการสร้างขึ้นมาที่ลิเวอร์พูลหรือไม่ แน่นอนมีหลายๆ ครั้งตอนที่เราเล่นได้ดีกว่านี้มากๆ ในการเจอกับแมนซิตี้ แต่เราแพ้เกม ดังนั้นการมาที่นี่แล้วได้คะแนน เป็นผลการแข่งขันที่ดีสำหรับเรา ถ้าให้ผมพูดตรงๆ มันคือบางสิ่งที่เราต้องการในฐานะทีม และผมคิดว่ามันเพียงปลูกฝังความเชื่อว่าถึงแม้ในตอนที่เราไม่ได้เล่นกันได้ดี ตอนเจอกับทีมแชมป์ พวกเขาเพิ่งจะคว้าสามแชมป์มาเมื่อปีก่อน ทีมที่เป็นจ่าฝูงของลีก หากคุณไม่ได้เล่นได้ดี แต่คุณยังสามารถที่จะได้หนึ่งคะแนน กับการเจอพวกเขา หลังจากนั้นอย่างน้อยๆ คุณกำลังทำบางสิ่งที่ถูกต้อง และวันนี้เราใช้ความพยายามกันอย่างมาก และเราได้คะแนนนั้นมา จอร์แดน เฮนเดอร์สันโพสต์รูปพร้อมกับแคปชั่นการกลับมาพบกันอีกครั้งในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขา ซึ่งเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีการแข่งขันในคู่ระหว่างอัลอิติฟากกับอัลอิติฮัดและผลการแข่งขันก็จบลงด้วยการเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่ง แน่นอนว่าเฮนโดกับจอร์จิโนเวเดดุมเล่นให้กับอัลอิติฟากส่วนฟาบินโญเล่นให้กับอัลอิติฮัดเมื่อเห็นภาพของทั้งสามคนแล้วก็ทำให้นึกถึงช่วงเวลาที่เขาเป็นแผงสามประสานแดนกลางของทีมลิเวอร์พูลได้เช่นกัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ